อนุมัติแล้วค่ะสัญญาไฟแนนซ์ของพี่ทองสำหรับรถคันที่สองภายในหนึ่งเดือนสัญญาผ่านปุ๊บออกรถก็จัดให้ค่ะแต่งด่วนไปเลยสัญญาผ่านเช้าแต่งรถบ่ายรถพรุ่งนี้เช้างานด่วนงานไวก้อยจัดให้ได้เสมอค่ะคันนี้พี่ทองแต่งอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปนะคะกระบะไลเนอร์ล็อกเทคแล้วยังอะไรกันซาใส่ตู้ใส่คอกหรือแม่เพาพี่ทองไปจัดเองค่ะเพราะงานแต่งด่วนเลยได้มีโอกาสมาดูพี่ช่างติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนี้ชื่อพี่อนันต์นะคะกำลังติดตั้งกระบะไลเนอร์ค่ะ
สำ สัญ ปั๊บ สัญ ออก งาน ค่ะ กระ ใส่ ค่ะ คน
ส่วนพี่เสื้อแดงคนนี้ชื่อพี่เยิ้มค่ะเยิ้มตั้งแต่เช้ายันเย็นล้อเล่นนะคะ
อัน
พี่เยิ้มกำลังมุดไปติดตั้งล็อกเทคให้กับลูกค้าค่ะรถล้างเสร็จแล้วก็ขับมาจอดจัดเตรียมความพร้อมเองเลยนะคะรอพี่ทองมารับวันพรุ่งนี้เช้าสำหรับวันนี้ก็ใส่ป้ายแดงรอก่อนเลยค่ะป้ายแดงที่ออกวันนี้คือกอไก่หกแปดหนึ่งสามมีอะไรแค่บอกเฉยๆลูกค้าบอกให้ถ่ายรูปป้ายแดงส่งให้ค่ะลูกค้าท่านใดต้องการทราบเลขป้ายแดงก่อนแจ้งก็ได้เลยนะคะการรถตอนเดียวไว้วิ่งงานง่ายๆแบบนี้โทรปรึกษาก้อยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใจซื้อรถอีซูซุโทรหาก้อยหกหนึ่งหกเจ็ดแปด
คะ รถ รถ สำ เลข ก ไม่มี ก็ ลูก ต้อง นี้ สน ศูนย์
แปดแปดเก้าเก้าคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ทองเดินทางมาถึงโชว์รูมแล้วนะคะนี้มากับลูกชายและคุณพ่อคุณแม่ค่ะเอกสารไม่มีอะไรมากค่ะเนื่องจากเราออกรถกันมาแล้ว
หรือ วัน เอก
ก็จะถึงขั้นตอนการตรวจรับรถเลยค่ะแล้วก็ไหว้รับรถกันเลยค่ะนี้คุณแม่บอกกล่าวแม่ย่านางรถนะคะให้เฮงๆปังๆกิจการรุ่งเรืองออกรถกับก้อยอีกเป็นสิบสิบคันเลยค่ะก็บอกกล่าวแม่ย่านางรถนะคะไปฟังพี่ทองดีกว่าค่ะว่าทำไม
เก้า เสร็จ รอบ ขอ มา คุณพ่อ และ พี่ทอง
เจอกันอีกแล้ว
ถึงมาออกรถกับก้อยคันที่
ไม่ถึงเดือน
ครับผม
สาม
เนาะ
ไม่ถึงเดือนนะ
ค่ะ คันที่เท่าไหร่พี่
คันที่สามครับ
คันที่สามแล้วนะคะ เอาง่ายๆ บอกสั้นง่ายๆสั้นๆเลยทำไมซื้อกับก้อยอีกสามคันละ
ซื้อง่าย
ค่ะ ซื้อง่าย
โปรดีครับ
โปรดีซื้อง่ายไม่
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายครับ
กี่วันดีกว่า
สองวัน
สองวันรู้เรื่อง
ครับผม
นะคะ แล้วก็สัญญาผ่านรับรถได้เลยมีรถทันที
ครับ ครับผม
ค่ะ ง่ายๆสั้นๆแค่นี้นะคะ
โปรโมชั่นดีซื้อง่ายไฟแนนซ์ผ่านง่ายบอกได้คำเดียวว่าออกรถกับก้อยง่ายทุกอย่างค่ะตุ๊กตาไปให้ลูกสาวพี่ทองด้วยค่ะคุณแม่บ้างดี
บอก ฝาก ฟัง
ก็ดีค่ะ
กว่าค่ะ
ดีนะคะดีมาก
ดีมากเลย
ครอบครัวพี่ทองน่ารักกันทั้งบ้านเลย ขอให้รถคันนี้ไปต่อยอดธุรกิจเฮงปังๆเหมือนพลุแตกเลยนะคะขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง
เฮง ค่ะ
ออกรถกับก้อยง่ายๆแค่โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้าคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ
หรือ